มาขายอย่างน้อแม่ค้าเนาะ
ขายแตงค่ะเอาบ่
มาขายแตง
ค่ะ
แตงอะไรเอ่ยอันนี้ มันเป็นแตงข้างหรือเป็นแตงอย่างนี้
แตงข้างค่ะ
เป็นแตงข้างแตงข้างสมัยก่อนตะกี้มันสิมีหนามไหมเนาะ
ค่ะ
มันสิมีหนามสมุนคือบ่มีหนาม
คือมือมัน มันทันสมัยแล้วพี่มันเลยเป็นบักแตงสวยงาม
เออ หมูมันทันสมัยแล้ว อืม มาขายผู้เดียว
ค่ะมันมีแฟนดอกแฟน เขาญาติไปแล้ว
บ่มีแฟน
ค่ะ
ห่วยมาสร้างว่าแท้ แฟนเขาญาติไปแล้ว
ค่ะ
โอ้ย
แฟนอยู่ที่สนามมวยบ้านทินค่ะเขารักไปแล้ว
เออ เออ
ให้เขาไปดีกว่า
เออให้เขาไปดีกว่า
เราก็อยู่ถอยหลัง
เออ เขาก็อยู่ถอยหลัง จอมใจไม่รักก็ไม่ต้องรัก ต้องฝืนจอมใจ
เจ้าจะร้องเถาะคอยจะให้
เฮ้
เจ้าจะร้องเถาะคอยจะให้
ไม่ค่อยร้องเพลง
อืมคอยยังรักเขาเสมออยู่แต่เขาบ่รักคอย
มันเป็นยังคือสิ เฮ้ย โอ้ยังหักเขาเสมอ
อืม
โอ้เนาะคนเฮามันเป็นสี่หลับมันบ่เป็นเนื้อคู่กันมั้ง
ค่ะบ่เป็นหยังปล่อยเขาไปดีกว่า
อืม อืม เออปล่อยเขาไปดีกว่า
อืมให้เขาไปมีโชคดีมีสุข
เออยอมถอยหลัง
ย่อมถอยหลัง
เออบ่บืน
บ่เบือนหน้า
บ่บืน ปัจที่นี่สรุปแล้วก็คือว่า ผัวไปเอาเมียใหม่บอกไงซะ
เออแล้ว เฮาก็เลยมาตั้งตัวใหม่เริ่มต้นใหม่
เออมาตั้งตัวใหม่เออตั้งตัวตัวใหม่
ขอให้เขามีสุขเจริญเจริญขึ้นซะ
เออ อืมเจริญเจริญขึ้นอืม โอ้ยจักสิวางเลยเนาะชีวิตครอบครัวคนเฮานี่ก็เลย
เขา จ้ะให้เขาโชคดีค่ะให้เขาโชคดีเฮาแค่ยกมือบายๆเขาจังซี่ไหม
มันหลายอย่างหลายแนว เออ เออ ปัจที่นี่ย้ำปากันถิ่มกันมากกับบ่ฮู้ได้ว่าผู้ใดผิดผู้ใดถูกได้บัดที่นี่
จ้ะ
อ่า เขาก็ว่าเขาถูกเขาก็ว่าเขาถูกเนาะ เออจักสิว่าจังได
บ่บ่เคยได้ด่าเขาจักเตียนะพี่
บ่เคยได้ด่าจักเที่ยอืม
อืม เขาดีหลายก็เลยปล่อยเขาไปซะ
เออเขาดีหลายเออ
เขาอยากได้ก็ให้เขาไป
ก็ต้องทำใจแล้ว
เราต้องทำใจ
เออต้องทำใจตัว
จ้ะ
เออทำใจเหตุจังไหนมันมันมันได้
มันเป็นไปแล้ว
เป็นไปแล้วนี่ปากันแล้ว
จ้ะ
มันก็ต้องทำใจแล้วบ่ทำใจเจ้าก็สิทุกข์ทรมานอีกแล้วเบาหวานขึ้นตายอีกแล้วบัดที่นี่
โอ้ยบ่ตายง่ายดอก
<laughs>
สิหาผัวอีกอยู่
เออ สิหาผัวอีก
เออ
แม่บัดที่นี่ <laughs> พี่น้องครับ
มันทีมเขาก็ต้องหาอีกค่ะ
เออ หยอกแม่ค้าเพิ่นเล่นซื้อดอกอันนี้มาแต่ไสหนอบ้านอยู่ไสยาย
บ้านอยู่ดงดีค่ะ
บ้านอยู่ดงลีบ้านดงลีนะครับอ่าอันนี้ขายแตงประจำปลูกเองหรือว่ารับมา
ค่ะ ขายแตงขายกับข้าวค่ะ
ปลูกเองบ่แตงนี่
ปลูกเองค่ะ
ปลูกเองโอ้ขายมันหมานเด้อ มันหมานมันหมานอืมได้เลขตัวไหนบ่นอ
ค่ะ
บอกแน่ฝันดี
ซื้อศูนย์หนึ่งค่ะ
เฮ้
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ฝันบ่
ฝัน
ฝัน
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา อืม
เดี๋ยวจะแบ่งให้ดู
อืม หัวยาวบินมาเด้อตำรวจสิเขียน
บอบอค่ะบอบอบอ
เออ
เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อ
เออ
ค่ะถ้าถูกลอตเตอรี่ก็ค่อยเคลียร์กันใหม่
อืม เออถูกลอตเตอรี่พี่น้องเออเอาเพื่อสิซื้อลอตเตอรี่มา เอออันบินเลยเจ้ามาให้เบิ้งเออเอาเอาแต่ลอตเตอรี่
จ้าค่ะจ้า
อ่า โอ้
เอาพี่พี่เอาไป
อ่ามี ศูนย์เดี๋ยวนะ เอ่อศูนย์สอง สองหนึ่งยังอีกยุคอันนี้ต่อไปนี่ สองหนึ่งอีกใบ เอ่อแปดสองเอาโอ้มันมันเด้อยายเอ้ย มันมันโชคโชค อืม ซื้อซีลอตเตอรี่ซีใบ อืม
ขอให้รวยๆนะคะพี่
ซื้อศูนย์สอง สองหนึ่ง แปดสองมันปะลอตเตอรี่นี่
เบิ่งดิ
เออเอานี่เอา ซื้อศูนย์สอง ใบหนึ่งสองหนึ่งใบหนึ่งสองหนึ่งอีกใบหนึ่งแปดสองอีกใบหนึ่งมันมาบอกคนมันมาบอกศูนย์หนึ่งจังแล้วไหน
เอ้า เลขมันศูนย์หนึ่งมักอยู่แล้ว
เออศูนย์หนึ่งมันก็แล้วเอาพอกันชิมหน่ายพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายเอาบ๊ายบายครับบ๊ายบาย เดี๋ยวยายถามเนี่ย หน้าตาเมียใหม่เราผู้งามบ่งามบ่
บ่
สิบ่เด็กน้อยกว่าเขาอยู่บ่ขึ้นยังไง
เขาเด็กน้อยกว่าแต่เขาผู้ให้กว่า
ผู้ให้กว่าแสดงว่าสู่ความงามเจ้าว่าได้
จ้า
อืม เฮ็ดจังไดเนาะคนเฮาเนาะมันก็ค่าสิ ได้หนีจากกันเนาะเอา
จ้า
ไปมันหมานเด้อยายเด้อ
ค่ะ
ไปไปเอาเอา ขอบคุณหลายๆก็แล้วกัน อ่าอย่าลืมกดติดตาม
โชคดีแบบ
ช่องคมเคียวไขศรีเนี่ยเด้อ
ค่ะ
เอาไปปลูกเองพี่น้องครับแตงเล่าอันละสิบบาทโอ้ยี่สิบบาทงามอยู่ อ่ะอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะถือของสวยงาม
เออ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 อืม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 
นี่ไง